นี่คนที่พวกแกส่งมารับฉันเนี่ยเมื่อไหร่จะมาฉันยืนรอมาเป็นชั่วโมงอะนะร้อนก็ร้อนอะถ้าภายใน10 นาทีมันยังมาไม่ถึงแล้วก็พวกแกเดือดร้อนแน่
สวัสดีค่ะคุณเมย์ต้องขอโทษที่ให้รอนานนะคะพอดีรถติดอะค่ะ
เออไม่ต้องพูดมากแล้วไปกันได้ละ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
คืองี้ครับ ตอนนี้ลูกสาวผมป่วยเข้าโรงพยาบาล แต่แถวเนี้ยไม่มีรถโดยสารผ่านเลยครับ ผมก็เลยอยากจะรบกวนขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
ได้สิคะเป็นทางผ่านพอดีเลยพี่ขึ้นรถเลยค่ะ
ครับ
นี่คนขับรถอย่างแกเนี่ยทำไมชอบยุ่งเรื่องคนอื่นจังล่ะคะฉันไม่ยอมนั่งรถคันเดียวกับกรรมกรนี่หรอกนะ
คุณเมย์คะแต่ลูกสาวพี่เขากำลังป่วยอีกอย่างมันก็เป็นทางผ่านด้วยให้พี่เขาติดรถกับเราไปเถอะนะคะ
โอ๊ยคนขับรถอย่างแกเนี่ยทำไมเข้าใจยากจังล่ะคะบริษัทออกรถหรูๆให้แกรับส่งกรรมกรพวกนี้หรือไงยังไงอ่ะฉันก็ไม่ยอมนั่งรถคันเดียวกับมันหรอกนะฉันขยะแขยง
พี่คะขึ้นรถเลยค่ะ
นี่แกฟังที่ฉันพูดไม่รู้เรื่องหรือไงฉันบอกว่าฉันไม่ยอมนั่งกับไอ้กรรมกรนี่เด็ดขาดไง
ไม่อยากนั่งรถคันเดียวกับกรรมกรใช่ไหมคะ ได้ เชิญลงรถค่ะ ถ้าคุณไม่อยากนั่งรถคันเดียวกันกับพี่เขาอ่ะงั้นก็เชิญหารถไปเองเลยค่ะ
นี่ไอเด็กขับรถแกรู้ไหมว่าฉันเป็นใครฉันคือผู้เชี่ยวชาญด้านการส่งออกสินค้าที่เจ้านายของแกเนี่ยขอร้องให้ฉันมาช่วยงานที่บริษัทถ้าเกิดว่าฉันไปไม่ทันเวลาแล้วก็ บริษัทแกได้เสียหายแน่ แล้วทีเนี้ยคนที่จะเดือดร้อนอ่ะก็คือแก
มันขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ก็ใช่ไงแกเชื่อไหมแค่ฉันโทรกริ้งเดียวเนี่ยแกเตรียมตัวหางานใหม่ได้
ไม่เชื่อลองโทรให้ดูหน่อยสิ
ได้แกวอนหาเรื่องเองนะ อ้าวเป็นคุณซินเองเหรอคะเนี่ยคือฉันคิดอยู่แล้วค่ะว่าต้องเป็นคุณซินแน่ๆเลยอะเมื่อกี้เป็นแค่การล้อเล่นเองนะคะคุณซินอย่าถือสาเลยนะคะ
ฉันไม่ถือสาหรอกค่ะแต่คุณรู้ไหมที่ฉันมารับคุณด้วยตัวเองเนี่ยก็เพราะว่าฉันให้เกียรติคุณแต่คุณกลับไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาเลย เพียงเพราะคุณคิดว่าตัวเองอยู่เหนือกว่าคนอื่นงั้นเหรอ ตรรกะแบบไหนกัน
คุณซินคะมันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ พี่คะขึ้นรถเถอะค่ะ
เดี๋ยวก่อน ถึงคุณจะเก่งมาจากไหนอะแต่ถ้าคุณไม่รู้จักให้เกียรติคนอื่น ซึ่งมันเป็นพื้นฐานของมนุษย์ที่ต้องอยู่ร่วมกัน ฉันเองก็ไม่อยากร่วมงานกับคุณหรอกค่ะ
คุณซินคะคือ
รู้ไหมว่าฉันเกลียดคนประเภทไหนที่สุด ก็ประเภทแบบคุณนี่แหละ พี่คะ ขึ้นรถเถอะค่ะ
คุณซินคะ คุณซินคะ คุณซิน คุณซิน เฮ้ย คุณซินคะ